สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่องเอมินทีวีอีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียจะมาทำการ ทดสอบแล้วก็รีวิวตัว เครื่องเล่นนะครับ วิทยุ ตัวของ อันนี้จะเป็นอะไรวะ WORLDTECH นะครับ ปุ่มด้านซ้ายนะครับ ปุ่มด้านซ้ายจะเป็นปุ่มของ เพิ่ม power นะครับ มี reset ด้วยนะครับ home back แล้วก็ตัวของเพิ่มลดเสียงนะครับ ตัวนี้จะเป็น widget ของ ตัวนี้ เราสามารถต่อ Wi-Fi ได้นะครับ เลื่อนเข้ามาปึ๊บ เห็นปะ แท็บนะถ้ามีนะครับ ต่อ Wi-Fi สามารถเพิ่มแสงได้ แต่ส่วนมากถ้าขับรถกลางวันก็จะไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่หรอก ก็จะประมาณ ต่ำๆเนี่ยประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยแนะนำให้ไปดาวน์โหลดตัวของ Car Launcher Pro นะครับ Car Launcher Pro เนี่ยสามารถ เข้าไปแอปเราลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน กด Home ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย กดโอเคออกก่อน ปึ๊บ กดปุ่มนี้นะครับ ให้ไปหา Play Store นะครับ กด Play นะครับ แล้วก็กดตัวของเนี่ย Launcher Car Audio Android มันสามารถเลือกได้หลายอย่างเลยนะ ตัวเนี้ย แต่เฮียเลือกตัวของ Car Launcher ลองกดเข้าไปดูก็ได้ นะครับ พอกดเข้าไปดูเสร็จปุ๊บ เห็นไหมมันจะมีให้อัปเดต นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ มันเหมาะสำหรับการใช้บนรถยนต์ นะครับทำไมให้ดาวน์โหลดแบบนี้ เพราะว่าหน้าจอพวกนี้คือหน้าจอบนรถบนมือถือแท็บเล็ตหรือทีวีเนี่ย การใช้งานมันแตกต่างกัน ในตัวของรถยนต์เนี่ย ส่วนมากเราจะใช้มือเดียวถูกปะมือซ้ายถ้าเราขับคนเดียว แล้วก็ปุ่มมันต้องใหญ่ แล้วก็ไอคอนมันต้องเด่น มันจะได้ ทำการแบบ จิ้มได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้ามันเล็กๆอย่างเงี้ย เหมือนในมือถืออย่างเงี้ย การขับขี่มันจะอันตรายนะครับ เดี๋ยวดาวน์โหลดติดตั้ง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องนี้แรม1 ROM 16นะครับ น่าจะจำไม่ผิด รุ่นที่เป็น Wi-Fi รู้สึกเริ่มต้น เฮียไม่ได้ต้องการเรือมากมาย เพราะต้องการแค่ดู YouTube ฟังเพลง กดเปิดนะครับ มันก็จะเข้ามานะครับ ตัวนี้มันสามารถเซตค่าได้ปะ บลูทูธเห็นไหมปุ่มมันจะปุ่มใหญ่ บลูทูธนะครับ YouTube แผนที่ ดนตรี Equalizer วิทยุ มันก็เป็นฟังก์ชันแบบ ที่เราใช้อยู่บน หลักๆที่อยู่บน รถยนต์นะเนาะ ไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากมาย นะครับ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยตั้งค่านะครับ มันก็จะมีให้ดูพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้แนะนำวิธีการใช้งานให้ดาวน์โหลดตัวของ widget ตัวนี้มาใช้ดีกว่านะครับ มันก็ฟรีด้วยนะครับ ถ้าเสียตังค์แล้วแต่เราจะซื้อก็ได้นะครับ ถ่ายรูปได้ไหม มันไม่มีกล้องนี่โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง AMIN TV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ สวัสดีครับ